กินนมแล้วนอนเนี่ย
สวัสสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมซอฟต์แวร์กันนะคะ
แม่ครูหมดแล้ว
ไปเล่นกันเลย
หมดแล้ว
โหยวันนี้ตำรวจมาแปลกเฮ้ยอย่า ฉันเก็บไม่เอามานะ รีบรีบ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งหรอก เพิ่งเล่น แกต้องมากับฉัน นี่ตัว อา ไปเลย Let it go อ้าได้เหล็กเลย ถึงนี่สวรรค์ ลงไปเก็บกันเลย ต้องดูคอยดูรถไฟด้วยกับอีตำรวจข้างหลังไอ้อ้วนนั่นน่ะ เลดนี่ คืออ่านว่าอะไรเนี่ย คือคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษจำเอาไว้ฉันคือคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษมากๆ Thank you you ตัวที เหลือตัววายอย่างเดียวนะคะ ไปเลยโยวีที พุชลา หุยอยากได้แม่เหล็กตอนนี้แหละ ที่ตอนนี้อยากได้ไม่ให้อุ้ย เอ้ยอุ้ยชอบ ว่าตัววายได้แล้วอ่ะยังไม่ได้เหรอ ไม่รู้อะ นี่เป็นคนที่กากไปไหมเนี่ย อุ้ยตายเลยอะใช้ <laughs> ขี้โกง อุ้ย เอาอ่ะอย่ายุ่งกับพี่ได้ไหม ตอนนี้มีขอเหอะ พี่จะเล่นเกมเกมเกม โอ้ยไม่ไหวจริงๆโอ้น้องกวนว้ายไม่ไหวตอนนี้ไม่ไหว ได้กล่องมาตอนไหนวะเนี่ย เอาเปิดไป อุ้ยสเก็ตบอร์ด แต่อันนี้มันเรียก hoverboard คอยดูโฆษณาอันแสนน่าเบื่อแต่ฉันก็ต้องทนดูถึงมันจะน่าเบื่อก็เหอะแต่ฉันก็อยากให้มันน่าเบื่อเพราะว่าฉันจะได้ไปฉี่มั่งเพราะแต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ปวดฉี่อย่าพึ่งมา โอเค เฮ้ย โหว่าจะวิ่งช้าอย่างนี้นะ นี่นี่ อีตำรวจไอ้อ้วนก็จับฉันไม่ได้หรอก เฮ้ยทำไมหมาฉันมัน ตำรวจอ้วนพูดทำไมหมาฉันมันวิ่งช้าอย่างนี้โอ้ไม่ อุ๊ยฉันได้แล้ว เย้ยาฮูมีความสุขมีความสุข ยาฮู กระโดดนะคะอุ๊ย มาแล้ววุชโชยสดาเลยดาเพลงอะไรไม่รู้ อุ๊ยตายเราไม่เกี่ยวนะ อุ้ยทำไมกาอย่างเงี้ย ได้ดาวอะคะ ดาวอัพ
Oh my gosh, I just got ambushed by another player.
โอ้ my god อะไร
They have less soldiers than me though, so I'm just gonna
เอเบโซอะไร
my cavalry because I totally outnumbered
แอป แฮบรีอะไร
And they just died
เอ็นอะไร
wrong.
เอออะไร
Oh, you can get into formation.
พูดอะไรของเธอ
I'll go with the scissor formation and
ข้ามโฆษณาได้ไหมเนี่ย
scissors their
น่าเบื่อจริงๆดูมันเซ ดูนางยิ้มมีความสุขมากเลยเนอะ ดื้อ แต่ไม่ขอโทษด้วยค่ะ <laughs> ได้อันนี้นะคะ โอ้กีตาร์ จาก พ่อข้าเป็นยอดนักรบ อืม เอ้ยข่าวออกมาแล้ว เดี๋ยวนรกต่อสู้จะ เออข้าตายแล้ว ทำไมเจ้ากากขนาดนี้เนี่ย ไม่น่ากดดาวอัพเลย เพเซีย ไอโอนซีมันนี่เดมเลย คืออะไรไม่เคยเล่น ยอชิ
เอามาขอมา
ดูมันกระโดดเซ ยาฮาว ไงรถไฟไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนเธอชื่อรถไฟเหรอเปล่าฉันตั้งชื่อให้เพื่อนมันเองอะ ตั้งชื่อคืออะไร อุ้ยคนโง่นี่หว่าคุยคนโง่ ยาหุย เพิ่งรู้เหรอว่าเราเป็นกระเทยเนี่ย <laughs> ดูการ์ตูนนะคะแล้วตำรวจก็พูดว่า ฉันมาไล่จับกระเทยที่หน้าตาเหมือนผู้ชายเลยนะเอาอีบ้ากระเทยก็ต้องเป็นผู้ชายสิจ๊ะ เอ้ยอุ้ยทำไมรถไฟมันมาเร็วอย่างนี้เนี่ย Let it go ได้ อ่ะฉันกระโดดตามกันไปได้แล้วกระโดดได้ไงฉันกระโดดสูงกว่าแกจังดิ แม่มัว แล้วไง แล้วไงอ่ะ อะไรอ่ะ ฉันได้หมวกกันแล้วนะ สวยจัง เออสำหรับ คลิปนี้ก็ จบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ